และแล้วเราก็ถึง Broadway Market ค่ะ วันนี้เรามาวันอาทิตย์เนาะร้านก็เลยค่อนข้างที่จะน้อย เดี๋ยวป้าพาไปดูเนาะว่าป้าจะไปร้านไหน ตอนนี้ป้ากับพี่ตุ้ยก็คือหลงทางนะคะกำลังจะหาร้านเพราะร้านเก่ามันปิด เดี๋ยวเรากำลังจะเดินไปร้านใหม่แล้วมาดูกันว่าเราจะเจอไหม และแล้วเราก็ถึงร้านที่เราตามหาเนาะเขาเปลี่ยนมาขายอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราเข้าไปซื้อกันเนาะแล้วมาดูว่าขนมเขาเป็นไง เราเข้ามาดูกันเนาะนี่ไงเรามาเพื่ออันนี้ แล้วขอโทษ วานิลาหมด คัสตาร์ดหมดด้วย เหลือแต่ช็อกโกแลต hazelnut No อันนั้นพิสตาชิโอ เดี๋ยวยังไงป้าเลือกก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวมาดูชมกัน มาดูชมหน้าสิ่งที่ป้าสั่ง และแล้วก็ถึงเวลารีวิว หั่นเรียบร้อย มันก็จะคล้ายๆโดนัทผสมกับครัวซองก็ถือว่าผ่าน แต่ก็ไม่ได้ถึงกับขนาดว่าต้องกลับมาอีก เพราะว่าไกลชิเป่งเลยอะตอนนี้ป้าๆก็ถึงร้านจีนแล้วค่ะ จอยคิงเรา เดี๋ยวเรามาดูกันว่าป้ากับพี่ตุ้ยสั่งอะไรกัน และนี่ก็คือเมนูติ่มซำเนาะ เดี๋ยวเราก็มาดูกันว่าป้าอยากกินตีนไก่ พี่ตุ้ยก็อยากกิน เราก็เลยคิดว่าเราจะสั่งทั้งตีนไก่ยำกับตีนไก่เต้าเจี้ยวร้อน เดี๋ยวเรามารอชมกันเนาะ อันนี้คือตีนไก่คลุกศรีราชา อันนี้คือปลาหมึกจิ้มกับซอสหวานๆอันนี้ และอันนี้คือดัมพลิ้งข้างในเป็นกุ้ง ทานกับสลัดครีมอันนี้ และอันนี้คือตีนไก่เต้าเจี้ยวแบบร้อนเนาะ นี่ก็คืออาหารที่เราสั่งกันมาวันนี้ อร่อยไหมพี่ตุ้ย ไงป้าขอตัวทานก่อนนะคะ หิวมากเลยตอนนี้ อันนี้ก็คือราดหน้า เนื้อหมัก เต้าเจี้ยว บอกเลยอันนี้ อร่อยมาก ป้าก็ถึงบ้านแล้วนะคะ ตอนนี้ป้าก็ต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ยังไงป้าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ป้าด้วยนะคะ แล้วมาติดตามกันว่าครั้งหน้าป้าจะพาไปไหนจ้า บาย